ลงมือทำแบบสุดชีวิต แต่วันนี้พี่มี่ก่อนว่าเราจะมาประกาศตำแหน่งเกียรติยศในวันนี้ เรามาทวนตำแหน่งของบริษัท
เรามาทวน
TheGems Grand กันก่อนนะคะทุกคน ตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่ง Pearl ผู้ที่สามารถทำรายได้ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตำแหน่งที่สองค่ะ เป็นตำแหน่ง Sapphire ผู้ที่สามารถทำรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ตำแหน่งถัดไปเป็นตำแหน่งใหม่ของบริษัท TheGems Grand เลยค่ะ เป็นตำแหน่ง Executive ผู้ที่ทำรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ถัดไปนะคะ เป็นตำแหน่ง Senior Executive ผู้ที่ทำรายได้ สองแสน บาทต่อเดือน ลำดับถัดไปเป็นตำแหน่ง Division Chief ผู้ที่มีรายได้ สามแสน บาทต่อเดือน และลำดับถัดไปนะคะ เยอะมากเลย ตำแหน่ง Director ผู้ที่ทำรายได้ หก เดือน หนึ่ง ล้านบาท
ว้าว
ลำดับถัดไปนะคะ เป็นลำเป็นตำแหน่ง Vice President ผู้ที่ทำรายได้ สาม เดือน หนึ่ง ล้านบาทพี่มีเยอะมากและแน่นอนค่ะ
โอ้ค่ะ
ยิ่งสูงมันก็ต้องยิ่งเยอะอยู่แล้ว ลำดับถัดไปค่ะ เป็นตำแหน่ง President ผู้ที่ทำรายได้ หกแสน บาทต่อเดือน และตำแหน่งสุดท้ายค่ะ เป็นตำแหน่ง Million Ambassador ผู้ที่ทำรายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำแหน่งเกียรติยศในบริษัท
ว้า ว
TheGems Grand ด้วยค่ะ
โอ้โหนะคะเยอะมาก เรามาประกาศตำแหน่งแรกเลยค่ะนะ ตำแหน่งนะคะ แรกเลยค่ะ ตำแหน่ง Emerald นะ สะสม หนึ่งแสนบาทนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเรียนเชิญ โค้ชไลลาสุภลักษณ์วงตาผาค่ะ ขึ้นเป็นเกียรติมอบป้ายตำแหน่ง Emerald หนึ่งแสน บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชไลลาของเราด้วยค่ะ ท่านแรกนะคะ รายได้สะสม หนึ่งแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณเมธิกาจินารัตน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สุดยอดมากเลยนะเพื่อนๆเรานะ ลำดับที่สองเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณกุหลาบณชูค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนๆของเราหน่อยค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสลินมาศประสบยงสกุลค่ะ
รับกันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
และลำดับถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณช่อเอื้องและแก้วค่ะ
ขอเเสียงปรบมือดังๆนะคะดังๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับให้เป็นการแสดงความยินดีให้กับผู้ที่สามารถสะสมรายได้ หนึ่งแสน บาทด้วยค่ะ
และผู้ที่มีรายได้สะสม หนึ่งแสน บาทนั้นลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะแสดงความยินดีกับคุณรออิมะลีบงค่ะ ท่านถัดไปเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณสุกัญญาช่างสนั่นค่ะ ท่านถัดไปเลยนะขอแสดงความยินดีกับคุณงามกนกฉนวนทองค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และนะคะผู้ที่รับตำแหน่งสะสม หนึ่งแสน บาทนะในวันนี้นะคะคนสุดท้ายนะขอแสดงความยินดีกับคุณสุภัสรีใยบัวทองค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนเราด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะนักธุรกิจเดอะเจมนะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และขอขอบคุณโค้ชเลลานะที่มาเป็นเกียรติมอบรางวัลตำแหน่งสะสม หนึ่งแสน บาทในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชเลลาค่ะ
และตำแหน่งถัดไปนะคะเป็นตำแหน่ง Executive ผู้ที่สามารถทำรายได้ หนึ่งแสน บาทภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ขอเรียนเชิญบอสอานิซักจิดารัตน์จันแดงค่ะ ขึ้นเป็นเกียรติ อ้าวโอเคค่ะ ขออภัยค่ะ ขอเรียนเชิญบอสนิว
โค้ชนิวอานันต์นภัสสุวรรณโชติค่ะ
โชติค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชของเราด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชของเราหน่อยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะตำแหน่งแรกเลยค่ะ
ท่านแรกนะคะตำแหน่งแรกนะคะก็คือท่านนี้อดีตเป็นแม่บ้านเลี้ยงหลานเจองานนี้จากคนรู้จักมาชวนเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทำธุรกิจเครือข่ายไม่เคยทำมาก่อนเพราะที่ผ่านมาทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่ตัดสินใจเข้ามาฟังและประทับใจในแผนการตลาดและก็นวัตกรรมมากๆเลยเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจเดอะเจมอีกครั้งหนึ่งและลงมือทำภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนสามารถสร้างรายได้ หนึ่งแสน บาทขอแสดงความยินดีกับคุณปริศนารอบคอบค่ะ
ว้าว ว้า วขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะนักธุรกิจของเราหนึ่งแสนบาทในเดือนนะสุดยอดมากๆเลยนะวันนี้นะ ขอเรียนเชิญขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านถัดไปนะคะท่านนี้ปัจจุบันทำธุรกิจส่วน วร์เปิดรีสอร์ทและออฟฟิศทัวร์ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนธุรกิจ TheGems เป็นธุรกิจแรกที่ตัดสินใจมาทำเพราะประทับใจในนวัตกรรมด้วยความที่ว่าสุขภาพไม่ดีเป็นโรคหัวใจทานนวัตกรรมแล้วดีขึ้นบวกกับการที่ว่าแผนการตลาดตอบโจทย์ทำให้ตัวเองทำและกินดีบอกต่อจนทำให้มีรายได้หนึ่งแสนบาทภายในระยะเวลาเพียงเจ็ดวันขอแสดงความยินดีกับคุณสุนิสาประสานการค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสุนิสาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และลำดับถัดไปนะคะท่านนี้อดีตข้าราชการครูปโทสาขาการศึกษาปัจจุบันได้เกษียณแล้วชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรเพราะมีเงินเกษียณอยู่แล้วทุกๆเดือนปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายมาโดยตลอดเพราะไม่ชอบแต่ถูกเพื่อนชวนทำด้วยความเกรงใจแต่ด้วยความที่ว่ามาฟังแผนการตลาดและตอบโจทย์จนทำให้ตัวเองอ่ะ ลุยกับธุรกิจ TheGems สร้างรายได้ หนึ่งแสน บาทภายในระยะเวลา สิบสี่ วันขอแสดงความยินดีกับคุณสาลีเดชานุวัฒน์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ปรบมือดังๆให้เพื่อนเราหน่อยค่ะนะคะ
ขอขอบคุณโค้ชมิวธนันวัฒน์วรรณโชติค่ะที่ขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ลำดับถัดไปนะเรามามอบตำแหน่งนะ สองแสน บาทต่อเดือนกันนะขอเรียนเชิญบอสซันมาซันมายูโชโตะนะคะขึ้นมามอบตำแหน่งเพื่อเป็นเกียรติเลยค่ะเรียนเชิญค่ะนะคะ ท่านแรกนะคะอดีตเป็นแม่บ้านของโรงแรมนะทำมาแล้วเจ็ด เจ็ดปีนะคะกลับมาอยู่บ้านมีเพื่อนมาแนะนำธุรกิจเลยเจมเลยได้ทานนวัตกรรมแล้วตอบโจทย์ตัดสินใจทำธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรายได้มากกว่า สองแสน บาทนะขอแสดงความยินดีกับคุณไมซาระมุคุระค่ะ ท่านถัดไปเลยนะคะปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเลี้ยงหมูนะคะขายหมูค่ะทำสวนทุเรียนนะคะทำหลายอย่างมากเลยค่ะเข้ามาในเรื่องสุขภาพเพราะแม่ป่วยหลายโรคค่ะทานนวัตกรรมเพียงหนึ่งกล่องค่ะดีขึ้นเห็นทันตาเลยตัดสินใจซื้อแพ็กเกจใหญ่ค่ะคุณแม่หายไปหาหมอนะจึงตัดสินใจทำธุรกิจไม่ชอบเลยปิดใจนะแต่เพราะว่าคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ตัดสินใจลุยนะคะจนทำจนตัวเองนะคะสามารถสร้างรายได้มากกว่า สองแสน บาทขอแสดงความยินดีกับคุณสาธกาพิมพ์จรัสค่ะ ลำดับถัดไปเลยนะทำงานนะคะในส่วนราชการศาลากลางชุมพรนะเข้ามาสู่ธุรกิจนะคะด้วยสุขภาพเป็นมะเร็งนะคะชอบในเรื่องของแผนรายได้เพราะจ่ายเป็นวินาทีนะตัดสินใจลงมือทำนะคะในช่วงเวลาเลิกงานและวันหยุดค่ะสร้างรายได้จากที่นี่มากกว่า สองแสน บาทขอแสดงความยินดีกับคุณกฤชพันธ์คีรีธานค่ะ ท่านถัดไปเลยนะอดีตเคยเป็นอสมค่ะและขายของทั่วไปค่ะแต่ก็มาเจอวิกฤตในเรื่องของรายได้ไม่พอและสุขภาพไม่ดีค่ะจึงมองหาอะไรมารักษาสุขภาพค่ะเจอนวัตกรรม TheGems ตอบตอบโจทย์สุขภาพค่ะเรียนรู้แผนรายได้จึงตัดสินใจทำที่นี่กับคนรู้จักลุยช่วยทีมนะคะตอนนี้รับรายได้มากกว่า สองแสน บาทค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณณรัตพรผิวดำค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะนะคะ และก็ขอขอบคุณบอสมานะที่มาเป็นเกียรติมอบให้เราในวันนี้นะคะ
ค่ะตำแหน่งต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่ง Blue Diamond สะสมรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอเรียนเชิญบอสพี่อ้อนงนภัสกนกกุลพงศ์ค่ะ ขึ้นเป็นเกียรติมอบตำแหน่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบอสเราด้วยค่ะ ท่านแรกนะคะ อดีตทำงานหน่วยงานสำนักจังหวัดกระบี่เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทหลาย ๆ บริษัท เจอวิกฤตทางการเงินและเกิดป่วยมีอาการทรุดต้องลาออกจากงานประจำ มาเจอธุรกิจ TheGems จากน้องที่ทำงานมาชวนสามีให้ไปฟังนวัตกรรม ตัดสินใจค่ะทานนวัตกรรมสุขภาพดีขึ้น จนทำให้ตัวเองสามารถสร้างรายได้หลักแสนกับธุรกิจนี้ และตัดสินใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ในระบบทำให้ตัวเองสามารถสร้างรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณดวงใจขวัญขาวค่ะ ลำดับถัดไปนะคะอดีตทำงานหาดกะปิทำมาเจ็ดปี เจอวิกฤตด้านรายได้และสุขภาพ เลยมองหารายได้เพิ่ม เจองานนี้จากออนไลน์ จากคนไม่รู้จัก มาเรียนรู้เห็นแผนรายได้ การตลาดที่จ่ายเยอะจ่ายจริง ตัดสินใจทำที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยเหลือทีมลุยทุกที่เพียงระยะเวลาสั้นๆ ทำให้ตัวเองสามารถสะสมรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณดวงฤดีหลานเด่นค่ ลำดับถัดไปนะคะท่านนี้นะคะ อดีตเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าในตลาดนัดเจอวิกฤตเช่นเดียวกันขายของยากสู้ออนไลน์ไม่ได้ และต้องลงทุนซ้ำตลอด จึงมองหารายได้เพิ่มโชคดีเจอธุรกิจ TheGems ในออนไลน์ และเจอกับคนไม่รู้จักเช่นเดียวกันเข้ามาเรียนรู้ get ในแผนรายได้จ่ายจริงจ่ายเยอะจ่ายครั้งเดียวก็จ่ายเป็นหมื่นสองแล้ว ตัดสินใจทำที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณมาริยาอันก้นบุตรค่ะ และท่านนี้นะคะ อดีตเป็นพนักงานประจำมาระยะหนึ่งรายได้ไม่พอกับรายจ่าย จึงมองหารายได้เพิ่ม ได้เจอธุรกิจเครือข่ายทำมาแล้ว สองสาม บริษัทแต่ไม่เคยตอบโจทย์เลย จนมาเจอธุรกิจ TheGems ทางออนไลน์ ประทับใจในแผนรายได้จ่ายเป็นวินาทีลงทุนครั้งเดียว ตัดสินใจเพียงระยะเวลาไม่ถึงปีกับรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณระเบียบกล้าหาญค่ะ
ท่านถัดไปเลยนะ อดีตเคยทำงานที่พัทยาเกี่ยวกับแคดดี้มา ห้า ปีนะ และก็เป็นหมอนวดมา ห้า ปี ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเลยค่ะ เพราะไม่ชอบพูดไม่เก่งค่ะ แต่เปิดใจด้วยนวัตกรรมค่ะ ตัดสินใจสำเร็จกับที่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเรียนรู้ระบบค่ะ ตอนนี้สามารถสร้างรายได้มากกว่า สามแสน บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณปภาอ่อนแก้วมณีค่ะ ท่านถัดไปเลยนะ อดีตเป็นเจ้าของกิจการร้านป้ายนะทำมาแล้ว เจ็ดแปด ปีค่ะ แต่ยังหารายได้เสริมเพิ่มอีกช่องทางค่ะ เลยมาเจองานนี้กับออนไลน์นะ เพื่อนสนิทค่ะ ตัดสินใจเพราะนวัตกรรมและรายได้ค่ะ ตอบโจทย์ค่ะนะคะทำทันทีสร้างทัพสร้างทีมในจังหวัดกระบี่ทำให้ตอนนี้สามารถสร้างรายได้มากกว่า สามแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณจันเพ็ญนะคะ สาวารีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ท่านถัดไปเลยนะ ปัจจุบันนะคะ รับราชการนะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เข้ามาจากการแนะนำของโค้ชนะคะ ชอบในแผนการตลาดนะ ที่แนะนำได้ หมื่นสองพัน ปลดหนี้ได้ค่ะ ผ่านธุรกิจนะคะ ทำรีสอร์ทลงทุน ห้า ล้านแต่ไม่ตอบโจทย์ค่ะ มาทำที่นี่ลงทุนน้อยค่ะ และสามารถพิชิตรายได้ตอนนี้มากกว่า สามแสน บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธรรมศาสตร์ประยูนหงส์ค่ะ ท่านถัดไปเลยนะ อดีตแม่ค้าขายหมูปิ้งนะคะ ขายของไม่ดีค่ะ กู้เงินทุกสถาบันค่ะ เป็นหนี้รายวันค่ะนะคะ ผ่านขายตรงมา สิบ ปีค่ะ ไม่สำเร็จนะ ปิดใจนะคะ แต่มาเปิดใจกับที่นี่เพราะทานนวัตกรรมนะคะ ทำให้อาการดีขึ้นค่ะ เปิดใจเรียนรู้นะคะ และรับรายได้ทันที หมื่นสองพัน ก็เลยสร้างทัพสร้างทีมค่ะ สร้างรายได้มากกว่าแสนสามแสนบาทนะจากที่นี่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณณัฐนันท์ช่างแก้วค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ นักธุรกิจของเราทุกคนค่ะวันนี้สามารถเป็นได้ทุกคนไหมคะ
เป็นได้ทุกคนเลยค่ะ
ปรบมือดังๆค่ะนะสุดยอดมากนะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะบอสพี่อ้อนะที่มาเป็นเกียรติมอบป้ายในวันนี้นะคะ ลำดับถัดไปเลยค่ะนะคะ เรามาเชิญนะคะตำแหน่ง หกแสน บาทนะ ขอเรียนเชิญบอสพี่แพรนะธนัญญาการชนะรักษ์ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะ เจ้าของธุรกิจขายอุปกรณ์โทรศัพท์เปิดกิจการมาร่วม สิบ ปีค่ะ เจอวิกฤตด้านรายได้ค่ะ จึงมองหางานเพิ่มค่ะ มาเจอธุรกิจ TheGems จากออนไลน์ค่ะ ช่วยทีมทำตรงนี้ลุยและทำให้มีผลลัพธ์นะคะ ในระยะเวลาไม่นานค่ะ มากกว่า หกแสน บาทค่ะ ในตำแหน่ง Gold Diamond ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสุไรดาวาเยะค่ะ ท่านถัดไปเลยนะคะ เป็นเจ้าของกิจการรับเหมาไฟฟ้าโรงงานค่ะ เปิดมาแล้วระยะเวลา สิบ ปีค่ะ เกิดจุดเบื่อในธุรกิจตัวเองค่ะ อยากท่องเที่ยวและดูแลสุขภาพค่ะ อยากทำงานได้แบบ Passive Income ค่ะ เลยมองหาโอกาส เจองานนี้จากออนไลน์ค่ะ ตัดสินใจทำทันทีค่ะ ทำเพียงระยะเวลาสั้นค่ะ สามารถสร้างรายได้จากที่นี่มากกว่า หกแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณธีรยาชัยบัณฑิตค่ะ
ท่านถัดไปนะคะ อดีตทำงานประจำแต่ชอบความอิสระทางด้านเวลา เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันค่ะ จนมาเจอวิกฤตด้านสุขภาพ จนมีน้องคนหนึ่งมาแนะนำบีสเลอร์นวัตกรรม เลยทานนวัตกรรมแล้วตอบโจทย์สุขภาพดีขึ้นตัดสินใจมาทำธุรกิจเดอะเจมทำให้ตัวเองสามารถสร้างรายได้มากกว่า หกแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณดงนุ่นจอมแก้วค่ะ ท่านถัดไปนะคะ อดีตแม่ค้าอาหารตามสั่งเข้ามาตอนแรกอยากดูแลสุขภาพ พอทานนวัตกรรมแล้วตอบโจทย์กับร่างกายเลยเห็นช่องทางสร้างรายได้เพิ่ม เลยเข้ามาเรียนรู้ค่ะ เพื่อทำธุรกิจด้วยควบคู่กันไป ตัดสินใจปิดร้านอาหารและมาลุยกับที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้กับที่นี่ภายในเวลาสั้นๆ หกแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณจิตราสุวรรณชาโตค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนนักธุรกิจเราหน่อยนะคะ
และลำดับสุดท้ายนะคะ ในตำแหน่ง Gold Diamond สะสม หกแสน บาทนะคะ ท่านนี้นะคะ อาชีพเป็นเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดขายมา สิบสาม ปี เจอวิกฤตด้านการเงินหมุนเวียนไม่พอ เลยหางาน ทำเพิ่ม เจอธุรกิจนี้ทางออนไลน์ ฟังแล้วเห็นโอกาส ชอบในแผนการตลาดตัดสินใจสำเร็จทันที ในระยะเวลา สอง ปีสามารถสร้างทีม เกิดขึ้นในกระบี่ทำให้มีรายได้มากกว่า หกแสน บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณคณิษฐาทุ่งยอค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สุดยอดเพื่อนนักธุรกิจของเรานะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณบอสพี่แพนธนัญญาการจนาการจนารักษ์ค่ะที่เป็นเกียรติขึ้นมอบตำแหน่งในวันนี้ด้วยค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะบอกได้เลยว่าค่ะยิ่งสูงยิ่งใหญ่ยิ่งรายได้เยอะค่ะตำแหน่ง ที จี ค่ะเดดะ
มนุษย์เงินล้านค่ะ
ขอเรียนเชิญมนุษย์เงินล้านค่ะขอเรียนเชิญนะคะบอสปอคุณกฤษณะไวยฉายนะมามอบรางวัลนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้บอสเราหน่อยค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ ที จี วัน Million นะคะอดีตรับราชการนะคะทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งกระทรวงสาธารณสุขค่ะไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายเลยแต่มาตัดสินใจทำเพราะเจอเรื่องสุขภาพหยุดทำงานเป็นเดือนและยังมาเจอวิกฤตปัญหาด้านรายได้จึงต้องลุยสุดชีวิตพร้อมสร้างทีมช่วยสุดชีวิตรับรายได้ตรงนี้จากธุรกิจ TheGems นะคะปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง ที จี วัน Million นะคะผู้ที่มีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณนิติพรแซ่อึ้งค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ว้าว ที จี วัน Million สุดยอดมากๆเลยนะคะ one million ไปแล้วขนลุกไปอีกค่ะต่อไปจะเป็น ที จี nine million ค่ะ นะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆพูดไปด้วยขนลุกไปด้วยนะอดีตนะคะรับราชการครูค่ะพูดไม่ได้เก่งค่ะไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาเลยค่ะแต่มีใจอยากสำเร็จเพราะติดหนี้มาสามล้านค่ะในช่วงที่ฟังธุรกิจครั้งแรกนะบอกเลยว่าเพราะได้จากการแผนตลาดค่ะจึงประทับใจตรงนี้และระบบทีมนะตอนนี้ค่ะท่านเป็นแม่ทัพแม่ทีมใหญ่เลยค่ะผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในสามจังหวัดตอนนี้มาขยายในโซนจังหวัดกระบี่แล้วค่ะนะตั้งใจสร้างทัพสร้างทีมนี้ปลดหนี้ได้ค่ะพร้อมกับไม่ได้ทำข้าราชการครูแล้วนะบอกเลยว่าท่านสำเร็จจากที่นี่มากเลยค่ะช่วยเหลือทีมนะจนประสบความสำเร็จในวันนี้รายได้สะสมมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทและปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ที จี nine million ผู้ที่มีรายได้มากกว่า เก้า ล้านบาทค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณ ซันมายูโซค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบอสซันมา ที จี nine million ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอขอบคุณบอสปอนะคะที่มาเป็นเกียรติมอบรางวัลในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สุดยอดไหม
สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยทุกคนค่ะอยากขึ้นมาเป็นแบบนี้ไหมคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับทุกตำแหน่งที่ขึ้นมาเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และเราสองคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่นี่ที่นั่งอยู่
ทุกคน
และเราสองคนเชื่อว่ารอบหน้าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่จะขึ้นมาบนเวทีนี้ได้อย่างแน่นอน
สามารถเป็น และพบกันที่ความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะมา หลายหน้าที่มากไม่ต้องห่วง